สวัสดีค่ะก่อน
อือฮึ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับ
อ่าสวก่อนสวัสดีค่ะเออ
พี่น้องปองปายครับ กราบสวัสดีหมดทุกหมองทุกบอนครับ
ค่ะ
ปิดตอน
สั่งแหนมเนืองมากินพี่น้อง
จ้า เนี่ย
สี่ร้อยบ่นี่
จ้าสี่ร้อยสี่สิบ
เบิ่งนะ เกิดมาก็เพิ่งเคยได้กินนี่แหละคุณพี่เป็นเจ้าภาพ
จ้า คุณป้า
อ้าว สวัสดีค่ะ
ได้โทรศัพท์ใหม่
อืมแสบตาแสบตาแสบตา
จ้าคุณหลานได้โทรศัพท์ใหม่
โอเค จวดเลยครับ จวดจวดจวด
จวดเลย คือห้องหมวดนั่นน่ะนะลุงสิงห์
อืม
ไม่ ต้องให้มันนิ่มหน่อย
ไม่อันนี้
พี่น้อง
ให้มันแข็ง
แผ่นเล็กลุงสิงห์
เหมือนที่เราม้วนแผ่นนั้นนั่นแหละ
อันนี้ก็แผ่นนั้นนะเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันเออไหม
ใส่ลงไปครับ
ใส่ทุกอย่าง
เก่งเก่งมากเลย อืมปลากินเก่ง
อิหยังก็นี่
หมู
หมูยอ
ไม่หมูหมูอะไรนะเขาเรียกหมูอะไรไม่รู้
หมูแหนมเนือง
เนี่ยแผ่นเหมือนกันอันนี้แผ่นเล็กลุงสิงห์ไม่เข้าใช่ไหม
หมูแนมนะ
กระเทียมครับ อืม
โอ้โทษป้าแบ่งให้ป้า
กล้วย กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยตานีกล้วยน้ำว้าละมั้ง แตง มะม่วง
อืม
ใส่หยังอีกแล้วบ่นี่อันนี้เขาก็ราดน้ำทิ่มลงไปครับนี่
อืม
อืม
ไอ้หนูจับดีๆเออ
เบิ่งแหน่คำใหญ่ๆ
ผักนี่มันจะออกเปรี้ยว ๆ
พี่น้อง
ทำความใหญ่เกินยัดไม่เข้าเลยทีเนี้ย
อืม ใช่
อืม
เดี๋ยวกดติดตามอีก
อืม
ใช
เลย
่
อืม
อืม
ไม่อ่ะ
แสดงว่าต้องเปลี่ยนใหม่แล้วสิ
อืมพี่น้อง แผ่นน้อยบ่
ใช่ไหม
บ่ถึงใจ <laughs> ต้องเอาแผ่นใหญ่ๆ
เอามันก็มีแต่แผ่นวงกลมเนาะ
ใส่ลงไปพี่น้อง อืม
อืม
เออ ให้เห็นตัวเองเนี่ย
ใส่ได้หมดทุกผัก
ใช่ กินได้ทุกผักเลย
หัวละพา
กินได้ทุกผัก
ผักแพรว
อืม
หมูชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวมือก็ไปบังเขาหน่อยนะมือเบลเลอร์เลย
อืมบ่เป็นหยังคุณพี่
ไม่บางหรอก
กล้วย กระเทียม
อืม
อืมสิมีหม่องลงเอามือแลง
อืม มะม่วง
มะม่วง
พริกไง พริก พริก
อืม กินพริก
เผ็ดเลย
กินพริกหลายแล้วมื้อนี้นะ
พริก
เผ็ด
แล้วใส่อีหยังมานี่ราดน้ำจิ้มบ่ข้าวปุ้นก่อน
แมนเออขอบคุณ
อืมอ่าคือคำมันใหญ่แท้บัดนี้
ทำไง
งวดลงไปเนี่ยนี่ อืมเอาบ่คุณพี่
บ่ล้มบ่ล้ม
มันใหญ่เกิน
บ่หลุด มันที่เข้าปากไม่ได้กลัวเดี๋ยวฟันปลอมหลุด เออ
ไปใส่ละอืมเคลียร์อยู่
เสีย
มาพี่เท้ามาเท้าเอ้ยเท้ามาพี่
กำลังเฮอ
อู้ยปากก็คิดหอดร้านร้านมีโทรศัพท์ใหม่เนาะ
เดี๋ยวไปหนูจะโหลดเกม
หืม
เกมลวกโลก
อืมดีแล้วยังหลมปาก
อืมคือมาอากกวางแท้สามแผ่นพี่น้อง
อืม
อืม
ล้มปากกูดิ
อืมใหญ่กว่านี้ก็ยังหลม
ไปไหน
อืม
พวกนี้แบบว่าคนอื่นกันด่าเขาเลยเสียงดัง
แมน
อืม
แต่ว่าทำไม
น้ำจิ้มนี่มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆหน่อยๆกำลังดี
ขี้เกียจใช้แผ่นเอาแต่ขนมจีนก็พอละ
สาธุ
นี่พี่สาวเหรอ
จ้า
ทำไมไม่เหมือนกับน้องน้องทำไมดำดำพี่ทำไมขาววะไอ้เหี้ยหัวเราะกันใหญ่
หมดแล้วล่ะขึ้นมาค่ะ
เหรอ
ข้างล่างเลยรูดจากข้างล่าง
อ๋อ กดก็ลากขึ้นมา เอ้ยแล้วตรงไหนวะ
ไม่ เมื่อกี้มันมาหนูถามแล้ว เอาเอาใส่ถ้วยค่ะ
โลสองขวดให้จูนหน่อย โลสองขวดแล้วบอล
จ้า
เก่งมากลูก
ไม่ใส่
ใส่เครื่องให้เขาไง
จ้า
สี่หาแผ่นพี่น้อง
ใช่เมื่อวาน
ยายก็เปลี่ยนสไตล์มากมันก็คือแล้วน่ะ
กินเดี๋ยวหิวน้ำไปเอาน้ำก่อน
คือกูใส่เสื้อยืดรัดๆเอง
อืม
อืมข่อยแล้วว่าคือข่อยแล้วว่ามักจะยืดมากกว่า
เห็นไหมยายชอบเสื้อยืดรัด
อืม
พันแขน
ใส่กับวุ้นเส้นกับกะหล่ำ
แครอท ก็ขูดขูด
เดี๋ยวไม่ใส่
แครอทก็ขูดลง
นางเอก
อยากกิน
นางเอก
ต้องมาถ่ายฉันเลยฉันไม่ออกสื่อฉันอ้วน
เบิ่งแหน่
ไปเร็วเสียงดำก็เลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผัวก็ไม่เอาอีกละฝรั่งยังตามจีบอยู่โอ้
อันนี้ก็คุณพี่
ลินิน
คุณพี่สวยตลอด
มากินแหนมเนือง
พูดไม่ได้
เอ้ยไอ้เนี้ยเวลาเอิดนั่น
กินไหมเหรอป้า กินไอติมอีกดิ กินอีก
เราต่อทั้งคืนป่ะเอ้ย
เดินตากทั้งคืนทั้งวันเนี่ย กินสิหมดแล้วค่อยถ่ายมา
หอมแก้มกันนานบอกว่าต้องทำอย่างนี้แหละจะได้เป็นครอบครัว
โอเคครับขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาส้มครับ
เป็นพ่อแม่ลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แน่ครับเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ
จ้า
เจอกันคลิปหน้า ขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ